ถึงโคราชบ้านเอ็งบ้านเอ็งไม่ต้องเกรงใจ
การ์ตูนแมวโคราชสู้โควิด ตอนกลับบ้านหาผู้ใหญ่ให้ปลอดภัยจากโควิด ช่วงสงกรานต์นี้ก็จะมีลูกๆหลานๆเดินทางกลับบ้านมาขอพรพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาญาติพี่น้องกันถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขเลย แต่นายแมวก็อยากจะมีเรื่องฝากให้ใส่ใจกันจักนิดเกี่ยวกับการป้องกันโควิดที่ลูกหลานที่เดินทางมาจากพื้นที่ต่างๆแล้วก็จะมาหาคนเฒ่าคนแก่ก็ต้องบอกกันว่าอย่าประมาท เวลามาหาพวกท่านก็ต้องใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ถ้ามาจากพื้นที่ที่ยังมีคนติดเชื้ออยู่ก็ให้พิจารณาว่าควรจะไปหาท่านไหม เพราะว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายท่านก็อายุหลายแล้วบางคนก็อาจจะมีโรคเรื้อรังต่างๆหรือร่างกายไม่แข็งแรง หากได้รับเชื้อโควิดอาจจะทำให้มีอาการรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นลูกๆหลานๆก็ต้องใส่ใจดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ดีท่านจะได้ไม่ป่วยอยู่กับเราได้ไปนานๆเด้อครับพี่น้อง จบตอน